แม่งได้พากเลย โอเค เริ่มพากดีๆแล้ว
เส้นทางถูกตัดออกไปในทิศทางที่แตกต่างกันไป
อืม ถ้ำนี้มันควรจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่นี่เราควรจะแยกออกไปดีไหม
คิดว่าดีนะ เราตัวเข้าไว้ล่ะหนุ่มน้อย ไม่มีใครรู้หรอกว่าสิ่งมีชีวิตโบราณชนิดใดซ่อนตัวอยู่ในความลึกของภูเขานี้
ข้าจะ ระวังตัวด้วยเคนขอให้โชคดี
อ่า
โดยปกติทั่วไปแล้ว ไอตัว Spirit Walker มันจะไม่ได้นะ
ใช่ ฟุย skill เดียว เอาไปดูด mana ไง ให้วิธีป้องกันไม่ให้พวกนี้เสียเลือดเยอะ นี่ไง เอาเชอร์เลสนะแทง แล้วก็ใช้ skill แล้วก็ดูด mana ของสปิริตเอา
ในเงื่อนไขของไอ้นั่นนะ
โอ้ย มันชอบเดินนำว่ะ
เอาไอ้นี่ดีกว่า potion mana ค่อยเก็บ เอาจริงแม่งเอาเรียกหมา
แรงสัส โอ้ย แต่สปิริตหายตัวไม่ได้
โอ้ย
ให้จี
อ่ะเช็ด
โอ้กลันตาย
ไม่นะ ไม่นะ กันกูแตกอีกแล้ว ไม่ไม่รอบก่อนอย่าพูดรอบก่อนรอบก่อนปวดหัว ปวดหัวกับสิ่งที่เจอ
อืม จะดอสต็อกทำไม
โอ้โอ้โอ้ ไม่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 ใช่มึง
นี่ไงมีโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีอะไร
เราเสียกันไปตัวหนึ่ง
โอ้โหยิงไม่ได้
ดูหน่อยสิความสามารถ Negative Debuff ทุกๆ40วิ Reduct Damage ที่จะโดน แล้วก็เพิ่มเลือด
โอ้โห
มันมาแทนไอ้นั่นน่ะไออันปกติเว้ย อันปกติคือต้านเวทเฉย
มันมีได้เลือดด้วย
ๆใช่
โอ้โห เกียร์โคตรไว ดีสะชิปตัน
กูรีบแบบรัดเลย แล้วหมาดอสต็อกเลยนี่
ตีให้หมด แถวนี้น่าจะมีฮิวอยู่ กล่องพวกนี้ใช้ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยเนี่ยฮิว
เสียเวลาเล็กน้อยกับโอ้ยหยุดต่อสต็อกสักที
ตึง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 
รีบไปเก็บขวด potion เลยเมื่อกี้เห็นใช่
โอ้โหบวกน้อยมาก
ถึงกูจะมีไอเชี่ยนี่มันรีช้า
สปีดลิปวอลเกอร์นี่ถือเป็นตัวหนึ่งที่มานาเด้งไวมาก
อืม
skill ก็ถือว่ามีประโยชน์แชร์ damage ถือว่าเป็นการลด damage อีกระดับหนึ่ง รวมถึงชุบเทอร์เรนได้ ให้จิม ลูกชากาโลแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ภาษาออกเกะ
ไม่ไอภาษา
ภาษาวัว
ทอ ทอเล่นเลย
เฮ้ยมันกันสเปลเฮีย ของแท้ของแท้ โอ้ยเฮีย ขนาดกันแล้วนะไอ้เฮีย
มันบอกกันทุกๆ40วิหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มันก็แค่40วิอะ
เฮลบอมคือ ออกมา โอ้โหมาดิ โกกำลังของฉันนะแข็งแกร่ง
ข้าน่ะแข็งแกร่งโดดลงมาตูม โคตรแข็งแกร่งเลย
มาใต้ก่อนดีกว่า
Elimination Date อะ
นี่จะใช้ผิด ถอยออกมา จับเวลาระเบิด ตุ้มตุ้มดิตุ้มตุ้มยัง อ๋อตุ้มแล้ว อิซูโปลา ลาซี่
อู้หมา หมาแตก เออ ไอ
โอ้ย เริ่มเหลือกองทัพน้อยแล้วนะ
ใช่
โอ้ย
แล้วแม่งเสือกขึ้นมาตรงนั้นพอดี
ฮิวลิ่งสวย
เชี่ยไอ้พวกโรคจิต
มี เกตมานาสวย โอ้โหเลือด300เลยนี่หว่า เออบอมเซส
เราเสียสหายไปมากเกินไปละ
ตีมัน นี่ไงเหมือนกันสตันด้วย ตีแล้วไม่ได้อะไรจะตีไหมวะ เอ้ยไม่ใช่ทางนั้น รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เฉียบ
ฉันอยากจะออกจากที่นี่เต็มทนแล้ว เพราะกูเบื่อ
รู้แล้วทำไมมันไอ้นี่
ติ่ง นี่ไงมานา ได้ไม่ครบทุกตัว มีหลบหลีกด้วยนี่หว่า เอาตอนนั้นเป็นจริงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาคผิดหลุมนี้มีหนามเต็มไปด้วยหมด ดคิวบลอดูเหมือนว่าพวกมันกำลังป้องกันอัญมณีบางอย่าง ไร้สาระ
วันนั้น Skeleton King เว้ย
ถึงแล้วล่ะ
มันมองไม่เห็นเว้ย ของพี่จะมองไม่เห็น
ไม่โหลดเปล่า
ใช่
น่ากลัวนะ
พอรู้ว่ามันคือตัวอะไร Skeleton King นี่หว่า
ระหว่างนี้ตัวผิวไปก่อนแล้วกัน เหลืออยู่แค่นี้แล้ว น่าดูอ่ะ ชาแมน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  ชาแมนน้อง
โอ้
อุ้ยด็อกเตอร์แตก
แม่ม
ดูเหมือนว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือนะ
เฉย
รอนิดนึงใจแข็งก็ไว้ แม่งเลย
ไอ้สัตว์
ตายซะมึง แต่ต้องเปิดกลไกกับดักไปโอ้ความตายน่าสยดสยอง
วันนามึงก็เยอะ
ให้เดี๋ยวค่อยเก็บยังมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ให้มูลค่าเราเยอะกว่านี้
แม่งเอ้ยกูเสียโทรไปไม่พออีกกูต้องมาเสียเหี้ยอะไรกู
<laughs>
ราวที่แล้วเล่นโคตรดีมาราวนี้คือเหี้ยอะไรวะ ราวแห่งคนโลภ เออ โลภชิป
ปุ๊บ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  ตึ๊บตึง
นี่มันรอบของคนโลภ ฉันต้องเสียสละอะไรไปบ้างวะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้มาเฉยเลยได้ไงวะ
ฉันต้องเสียสละอะไรไปบ้าง ทุกสิ่ง
ฉันเลยถือว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะโกง
เพื่อ
ระหว่างนี้แดกไปให้หนู
ฉันเสียอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวกูค่อยมาเก็บของ
เกือบทุกสิ่งเลย
ทำใจแข็งๆเข้าไว้ วอชีฟ ความช่วยเหลือกำลังมา เช็คอ้าวยังหวัด
คนมันน้อยขึ้น ก็ถูก
มันแพ้เวทนี่หว่า อ๋อ ป้องกันตัวเอง มันสรุปป้องกันได้ไหม <laughs> เลสลี่ รูปปั้นเริ่มมีชีวิต ป้องกันตัวเองเร็ว เหมือนมีใครได้ทหารเพิ่ม
ตัวเอง
แข็งเข้าไว้ มาแล้ว โอ้ยต้องใช้กุญแจ เป้งเป้งเป้ง เป้งเป้งเป้ง
มันกินไอเชียนี่ไปแล้ว
ชิวปาล่ะ
นี่แหละ พี่ว่าแม่งกูเล่นลงคลิปเยอะใน part เนี่ย
ฮ่าฮ่าเลย
มันอยู่ไหนวะท้ายที่สุด ท้ายที่สุดเฉลย
มานี่บ่าวโอ๊ตมานี่
What คีปซอสต็อกเลย What โซบีแมดอะ
นี่เอาไปดิโยนให้ละของ
เอาวอลไปด้วย
แล้วก็เอามงกุฎมาให้ผม มงกุฎคาร์ฟโรเดลอน คาร์ฟคิง แล้วก็ใช้กับวัวผมเลยมานาเวลาใจนี้
โอเคโอเค
ไม่ต้องพูด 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 ไม่ต้อง
โซบีแมดเดี๋ยว
ขอเวลาสักครู่เอาไอเทมพี่มาหน่อย
ไอ้ชื่อไหน
ดูดมานา
โอเคครับ โดด
<laughs>
โอ้สัตว์ เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นจะเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
โอ้แล้วชิปเต็นตอนนี้อย่างโกงอ่ะ มานาแบบ เลือดอะไร มันต้องเป็นตัวพี่อ่ะ
ไม่มึงเห็นนี่ไหม
เห็น
เดี๋ยวเองต้องเป็นคนล่าคน
เฮ้ยบัตรชุบไปชุบ ไหนอะคนลาก โอ้ยมาละ
มันต้อง trigger เฉพาะอีเวนต์กูดีกว่า
อ่ะเคลียร์เลย อ๋ออย่างวัน
เรา shockwave ได้ไหมวะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ได้
ไอ้โด ไอ้ลู
ใครมัน skill ใส่กูวะ หมาก็ตายเอายังเหลือตัวหนึ่ง เฮ้ย ดูดมานาวัวผมดูดมานาวัวผม
มานาเต็มอยู่
ดูดไปเลย เต็มดีกว่าเหลือ ติดเหี้ยอะไรเนี่ยติดโครงกระดูกโอ้โห จะเลยละ
แล้วมันกินตัวอะไรไปวะเนี่ย
มังกรนี่อะไรหัวใจใช่ไหม
ใช่ใช่ มันกินเชี่ยตัวอะไรไปวะ โอ้โหเสียหนักเลย
ขออนุญาตฝาก item
เสียหายหนักเลย
ขออนุญาตฝาก item นะฮะ จะ speedrun ละ ตึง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  ข้าคืออสุไน ข้าจะไม่ทิ้งที่นี่ จนกว่าข้าจะได้หัวใจคืน อ๋อนาคือ เจ้าหญิงโบราณนะฮะ
อ่ะนี่หัวใจของเจ้าอสุไนย จงเปิดทางผ่านให้ข้าด้วยเถิดเพื่อให้ข้าไปหานักพยากรณ์
ผมชูตาม
ตืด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 
ตื้อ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 
เก็บแมม เดี๋ยว
มันเพิ่งจะพูดถึงแคลนทั้งที่กูมาถึงนานแล้ว โอ้ น่าจะเป็นอัญมณีจารึกที่ฐานนะ
เมื่อกี้ไม่ได้พาก
คือหินแห่งวิญญาณสโตนทารอนชามหากตำนานเป็นจริงสะพานวิญญาณจะนำไปสู่ออราเคิลก็จะเปิดใช้งานได้ ไปกันเถอะ ไลเทมผมอยู่ไหนละ
อยู่ที่กู
ที่ฝาก ใช่เหรอ เออเอามา
วาง
อู้ดูเหมือนว่าตำนานจะเป็นจริงเราเปิดสะพานได้แล้ว เราจะไปสู่ออราเคิลกัน จงเปิดเผยออกมา ภาคเกียร์หน้าที
พวกออกนี่ มันตามพวกเรามาพวกกันตัวเอง
หยุด ที่นี่ไม่ควรใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
แต่มันไม่ใช่พยากรณ์นี่มันศาสดาดิ
ฉลาดมาก ลูกชายดุลทาน ข้าคือศาสดาแล้วตอนนี้ ข้าได้หล่อลวงพวกคนพวกเจ้าทุกคนมาที่นี่ โชคชะตาได้นำทางมาแล้ว
มันเกิดเชี่ยอะไรที่นี่ฟะ
ชอ นี่คือเจน่าพอมัวผู้นำของผู้รอดชีวิตจากโรเดล
ผู้รอดชีวิต นี่เจ้าพูดถึงเรื่องเชี่ยอะไรเนี่ย
การลุกรานของกองทัพเบอร์นิงลีเจียได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโรเดลอนล่มสลายลงแล้ว เราตอนนี้เราปีศาจได้เข้าบรรลุลาคาลิบดอนเรียบร้อยแล้วเช่นกัน มีเพียงการร่วมมือของพวกเจ้าทั้งสอง ที่จะต่อต้านเงาแห่ง เปลวเพลิงนี้ได้
รวมพวกนี้เหรอนี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ
เจ้าไม่ได้ยินในสิ่งที่ข้าพูดเลยหรือ กองทัพเบอร์นิงลีเจียทำลายประวัติศาสตร์และทำลายชีวิตทั้งหมดพ่อ พวกเจ้าเฮลสกรีมนะตกอยู่ในอิทธิพลของพวกมันแล้ว ไม่ช้า เขาแล้วเผ่าพันธุ์ของเขาทั้งหมดจะสูญหายไปตลอดกาล
ไม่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 ข้ายอมตายดีกว่า ให้มันเกิดแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องช่วยกัน เขาคือกุญแจนำสู่โชคชะตามาให้พวกเราทั้งหมด เขาคือผู้ถูกเลือก ไม่ใช่เข้าร่วม
เดี๋ยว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 นี่บ้าไปแล้วฉันไม่ควรจะเป็นแบบ
ไม่โชคชะตาเข้าใกล้มาแล้วแม่มดสาวถึงเวลาต้องเลือกแล้วล่ะ เพื่อชะตากรรมทุกคน สิ่งมีชีวิตมนุษยชาติต้องร่วมมือกับกองทัพเดอะฮอต กล่อมผู้ถูกเลือก
เลือกให้มัน
The Ocean One นะฮะ
เลือกที่จะต้องเสียสละ
เจ้าเข้าร่วมอันเดอร์คิน
ไม่ใช่